สวัสดีค่ะ ช่องแม่ดากกอกนะคะ วันนี้กำลังเตรียมนะคะ เตรียมจาน
พระบอกแก้วนะเลยพี่
พระยังมาขึ้นมาสวดอีกรอบนึงบ่ นี่นะคะส่วนลุงก็จะทำห้องน้ำอยู่นะคะ ส่วนลุงก็จะทำห้องน้ำอยู่
ยาย
นี่นะคะ คุณยายก็จะแต่ง
ยายทิ้งเกลือใกล้ให้
จานนะคะ มีน้ำแล้วก็มีบุหรี่นะคะ
เกลือไก่เกลือไก่
มีน้ำแล้วก็มีบุหรี่
เกลือไก่
ส่วนลุงก็จะทำห้องน้ำอยู่นะคะนี่
เกลือไก่เกลือไก่
เดี๋ยวก็คงเสร็จนะคะ
เอาอันกระทุ่มบอกเอากระทุ่มคนนี้นะ
เฮ้ยเอาไผ่เลยเนี่ย เฮ้ยเอาไผ่
หมอเรียนไปเลย
โอ้เหมือนเสี่ยวอยู่ไหน
หมอเรียน
เพิ่นเข้าเพิ่นนอนที่ไหนครับ
เป็นน้ำดับเองฮะ
นี่นะคะ ก็จะเป็นอันนี้ เอ็มร้อยบอก เอ็มร้อยนะคะ จานให้พระนะคะ พระจะขึ้นมาสวดอีกรอบหนึ่งนะคะ รอบเย็นนะคะ สวดให้บุญนะคะ นี่ค่ะก็ทำพิธีแบบแต่ละหมู่บ้านก็จะไม่เหมือนกันสักเท่าไหร่นะคะ แต่ก็คล้ายเคียงกันนั่นแหละค่ะ
ไปออกข้าวกันตรงนั้นตรงนี้ได้รู้ไปแม่
ฮะ อายทำไมเนาะ
แม่บ่ได้อัน เอา ครบหรือยังลูก
ครบแล้ว
นับบุญยุบนี่ฮะ
แก้วเด้
แล้วก็ครบแล้ว
อันนี้ยกขึ้นไปเลยหามยกขึ้นไปกระสวยยาย
ยกขึ้นไปเสื้ออันว่างไว้แถวนี้บอกคะ ยกวางไว้แถวนี้บอก
ค่ะ
วางไว้กับช่วยยกนะคะไปวางไว้กับขวด
วางไว้กับขวดเอา
แก้วน้ำเฮาเด้อ
เอานี่เอาไป
ยังว่าได้พบกับขันน้ำมนต์นะ
โอ้ยจะไปใส่ได้คนนักข้าวมาคนข้าวไป
ให้เอาค่ะเอามีขันกายืนบ้านขันบน
แก้วมาคือบอก
เฮ้ยยังไม่มีแก้วเลยไม่ดาวไป
ท่านเขาบ่มีเขาบาทจะโค้ไปเท่านี้ใส่ เอาบาทมันแท่น ไม่ พระเจ้าจะใช้บาท ใช้เขา พระเจ้าจะใช้เขา ไอ้พระเจ้าบาทไม่มันแท่น มือหน้ามันบาทอยู่ในวัด
เออเก็บมือเฮือนน่ะไปเบิ่งเอาอยู่ไส เออ มันละมุนฮัลโหล แก้วมันครบอันนี้ได้น้ำแข็งได้
น้ำแข็งบอก
น้ำแข็งแล้วเขาบัดเพิ่นมาพุ่นเขาก็ตักมาให้เพิ่นนี่
น้ำแข็งจะเอาใส่สาย
เข้าไปใส่ ผู้เด้
มันมีอยู่บ่คุน้ำแข็งนะ
มี
เออขันอยู่อันนั้นแหละกะยาเออไปเลยเอานี่ไปวางเลย
เอาขายายคน
บัดหามไปหาคู่เหลืองใหม่ๆมาให้ยายได้บอก
ศูนย์กะศูนย์ มีตังค์เหรอ
อันบ่มีอันห่อเลยลูก
อันนี้คู่เหลืองนะ
ถุงเนาะ
เออ
ถุง
มา
หลาย
ถุงหิ้วมา
ครับผม
แม่ถุงใส่ไปใส่ถุงอยู่ใส่เลยท่าน
ถุงหิ้ว
หมดละบ่ถุงหิ้วเอาลูกเนี่ยเอาตัวนี้ใส่นี่
ไม่เดี๋ยวไปเอามาเป็นแพ็คเลยเพราะว่ามัน1 2 3 4 5
บ้านหลังนั้นค่ะ บ้านหลังใต้
อ๋อเดี๋ยวลุงทำห้องน้ำเสร็จแล้วนะคะ
โอ้ขนมค่อยก็ตั้งแต่เช้า แต่โหด
เสร็จแล้วปิดได้แล้วนะคะ
กินรุ่นแหละ ยายนวล ไม่เอาบ่นะพอ
นี่นะคะ ก็กำลังจะเสร็จ ตอนนี้ใส่กรอยู่นะคะ
อ๋อจ้าระวังติดเหลือง
ของพี่เอ็มของเอ็มเดอร์เหลืองไหม ของไม่ได้เหลืองไปเรียบร้อย
อ๋อเหรอ เปล่าเอ็มเดอร์ไม่ได้รถมา ตอนแรกว่าจะเอารถมาด้วยทีนี้ คันแก ไม่อยากให้เอ็มขับมาเมื่อวานนอนดึก
คุณประดับสวัสดีนะคะส่งหัวใจบวกพี่อ้อดีค่ะป้าพีคุณ KKR Family ลุงพันธุ์ของลง
นี่เสร็จแล้วนะคะ
หรือว่าจะเป็น
ประตูห้องน้ำนะคะ
ที่ใส่เพราะว่า
อ้าว เข้าแล้วออกไม่ได้นะคะ เปิดไม่ได้
อ๋อลุงพันธุ์ทำตลกอะไรอีกแล้วก็ไม่รู้